ยินดีต้อนรับสู่ Defense Horizon ภารกิจของคุณเริ่มต้นที่นี่ สหรัฐอเมริกาได้ส่งมอบฝูงบินเครื่องบินขับไล่ล้ำสมัยรุ่นล่าสุด F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ให้แก่ประเทศไทยรวมทั้งหมด สิบ ลำภายใต้ข้อตกลงด้านกลาโหมครั้งประวัติศาสตร์ การดำเนินการครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะทำให้ความสัมพันธ์ด้านกลาโหมระหว่างทั้งสองประเทศแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นแต่ยังจะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อดุลอำนาจในภูมิภาค F สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจล่องหนที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก ด้วยคุณสมบัติการพรางตัวความเร็วและพลังการทำลายล้างที่สามารถเจาะระบบป้องกันของศัตรูได้อย่างไร้คู่แข่งเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินรุ่นที่ ห้า เซ็นเซอร์ล้ำสมัยและระบบรบเชื่อมโยงเครือข่าย ซึ่งช่วยให้ผู้บินสามารถรับข้อมูลสถานการณ์สนามรบได้อย่างครบถ้วนและโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ จุดเด่นที่สุดของ F สามสิบห้า คือเทคโนโลยีล่องหนที่ทำให้เรดาร์แทบตรวจจับไม่ได้ทำให้ศัตรูไม่มีโอกาสตอบโต้ความเร็วสูงสุดของเครื่องบินสามารถถึง หนึ่งจุดหก มัคและสามารถบินได้ในระยะทางไกลโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง อีกทั้งยังสามารถติดตั้งขีปนาวุธ ระเบิดและปืนกลหลายประเภทเพื่อโจมตีทั้งเป้าหมายบนบกและในทะเล การส่งมอบ F สามสิบห้า ให้กับประเทศไทยนับเป็นการเปิดบทใหม่ในประวัติศาสตร์กองทัพอากาศ เนื่องจากก่อนหน้านี้มีเพียงไม่กี่ประเทศในภูมิภาคที่มีเครื่องบินระดับนี้การส่งมอบครั้งนี้จากสหรัฐอเมริกาไม่เพียงแต่เป็นการซื้อขายทางทหาร แต่ยังเป็นสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ว่าวอชิงตันจริงจังในการเพิ่มขีดความสามารถของพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ข้อตกลงนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเพิ่มขึ้น และอิทธิพลของจีนขยายตัวอย่างต่อเนื่อง เมื่อ F สามสิบห้า เข้าประจำการความสามารถในการปฏิบัติการของกองทัพอากาศไทยจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเครื่องบินเหล่านี้จะช่วยให้ไทยรักษาความได้เปรียบทางอากาศและยังมีบทบาทสำคัญในปฏิบัติการทางบกและทางทะเล ด้วยระบบรบเชื่อมโยงเครือข่ายที่ทันสมัย F สามสิบห้า จะสามารถทำงานร่วมกับกองกำลังพันธมิตรอื่นๆได้อย่างเต็มรูปแบบเพิ่มโอกาสความสำเร็จของปฏิบัติการร่วมอย่างมาก รัฐบาลและผู้นำกองทัพไทยได้แสดงความขอบคุณต่อสหรัฐอเมริกาและมองว่าการส่งมอบครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความไว้วางใจและความร่วมมือผู้เชี่ยวชาญระบุว่าข้อตกลงนี้ไม่เพียงเพิ่มขีดความสามารถด้านการป้องกันประเทศของไทย แต่ยังเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจในภูมิภาค นักวิเคราะห์บางรายเชื่อว่าการประจำการ F สามสิบห้า จะบีบให้ประเทศอื่นๆในภูมิภาคต้องทบทวนยุทธศาสตร์ทางทหารของตน และอาจเข้าร่วมแข่งขันจัดหาเครื่องบินรบรุ่นใหม่ ความสามารถของ เอฟ สามสิบห้า ยังรวมถึงระบบหลอมรวมข้อมูลที่รวบรวมข้อมูลจากเซ็นเซอร์หลายแหล่งเข้าด้วยกันและนำเสนอภาพรวมแก่ผู้บิน ช่วยให้ตัดสินใจได้แม่นยำและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้รวดเร็ว ระบบโลจิสติกของเครื่องบินยังทันสมัย ช่วยให้การซ่อมบำรุงการดูแลรักษาและการจัดหาอะไหล่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มอัตราความพร้อมรบการส่งมอบจากสหรัฐอเมริกายังรวมถึงการฝึกนักบินการฝึกเจ้าหน้าที่ภาคพื้นและการจัดหาอะไหล่ที่จำเป็นเพื่อให้ไทยสามารถใช้งานเครื่องบินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ข้อตกลงนี้ยังบ่งชี้ว่าทั้งสองประเทศอาจร่วมฝึกซ้อมและปฏิบัติการร่วมในอนาคต ประเทศอื่นๆในภูมิภาคจับตามองพัฒนาการครั้งนี้ เนื่องจากการมาของ เอฟ สามสิบห้า เป็นสัญญาณชัดเจนว่าไทยกำลังยกระดับกำลังทางอากาศสู่มาตรฐานสูงสุด บางฝ่ายเชื่อว่าการประจำการ เอฟ สามสิบห้า จะไม่เพียงเสริมศักยภาพการรบแบบดั้งเดิม แต่ยังมีบทบาทสำคัญในสงครามไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งอาจทำให้ได้เปรียบอย่างเด็ดขาดในอนาคต ข้อตกลงนี้ยังเปิดประตูใหม่ในการแบ่งปันเทคโนโลยีและประสานงานด้านข่าวกรองระหว่างประเทศที่เข้าร่วมโครงการ เอฟ สามสิบห้า และไทยจะได้เข้าถึงเครือข่ายเหล่านี้ นอกจากนี้นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงเชื่อว่าการได้เทคโนโลยีล้ำสมัยนี้จะช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศ เนื่องจากต้องพัฒนาขีดความสามารถด้านการซ่อมบำรุงและสนับสนุนในประเทศการส่งมอบ เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ ถือเป็นก้าวสำคัญที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กองทัพอากาศไทยทั้งในปัจจุบันและอีกหลายทศวรรษข้างหน้า ข้อตกลงนี้จะปรับโครงสร้างดุลอำนาจในภูมิภาคและอาจกระตุ้นการแข่งขันด้านกลาโหมให้รุนแรงขึ้น ความร่วมมือระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทยเป็นหลักฐานว่าทั้งสองประเทศยืนเคียงข้างกันในสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงและมุ่งมั่นต่อเป้าหมายด้านความมั่นคงร่วมกันการมาของ เอฟ สามสิบห้า จะมีบทบาทสำคัญในนโยบายความมั่นคงของภูมิภาคในอนาคต และจะช่วยเสริมความปลอดภัยไม่เพียงแต่ของไทยแต่รวมถึงพันธมิตรด้วย ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเตรียมพร้อมอยู่เสมอติดตามเราขอบคุณที่รับชม